โทรก็โทรไปหาเอ่ยมันผล
เออโทรหาสาวพุทธบ่ ฝากเงินมาจักเทื่อแล้ว
หาก็ช่องเทือชามเทือ
เออ ดีแล้วฝากเงินมาให้เด้อเนาะ
อืม
อืม ตะกี้โดดคิดอยู่แล้วเนาะ เป็นได้เงินคำกับบ่ฝากมา <laughs> ได้เงินน้ำแล้วบัดนี้เนาะเน่าแล้วบ่จักเออ ช่วงหนึ่งเห็นเพิ่นถ่ายคลิปลงสตอรี่ว่า ขึ้นมาบ้านแล้วเด้อว่าซั่นขึ้นมาเฮือนแล้วฮอดเฮือนแล้วว่าซั่นถือว่ายังบ่ได้ขึ้นมาเนาะตัวไอ้ชื่อเนาะ
ยัง
เออ โดยโดยโดย นะ อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะเปิดภาพขึ้นมาในมือนี้พี่น้องเลย อยู่ในช่วงบรรยากาศตอนบ่ายๆเนาะอ่าช่วง บ่ายหนึ่งบ่ายสองว่าซั่นซะเนาะ เอามื้อนี้ทางหมู่เหยียดเองก็เดินทางมาหาทาง เพื่อนน้องน้ำพลเนาะมาหาแม่ตู้น้องน้ำพลนะครับหลานน้อยเพิ่นแหละเนาะ มื้อนี้ก็แวะขึ้นมาเล่นมาหัวน้ำเพิ่นจักข้าวพี่น้องเนาะมาแต่หาสาวจ้อยพี่น้องเลย ก็เลยขึ้นมานี่ก็เลยเอ้าว่าซั่นพอดีว่ามีนมมีหยังติดรถมาอยู่ว่าซั่นเนาะแวะอ่า ฝากต้อนลูกน้องน้ำผลน้องทองใสเพิ่นสะก้อนว่าซั่นเนาะเอาพี่น้อง สบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ป้าลุงกันเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะอีกในก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ของบ่าวเหวียดบ้านเฮาคือเก่าเนาะพบเจอกัน อีกคลิปเนาะอ่าอยู่ทางบ้านดงหมากยางเนาะไปพี่น้องไป เขาถามข้าวกันก่อนมือสีนสั่นหน่อยนึงพี่น้องเนาะหิวข้าว สบายดีเนาะนางเอกเนาะ
รถข่อยได้นี่
บ่ โอ้ยสีมันสิรุนแล้วเนาะ
รถข่อยจับเถอะเนาะ รถข่อยจับ
ไปไปไปเนาะเข้าไปทำไทยโอ้ลมน้ำไม่ตู้แล้วก่อนเข้าไปเล่นไปหัวก่อนพี่น้องเลย อืม บ่ได้มาแต่โดนเนาะ เออตัว ยังไง เพิ่นให้เพิ่นเครียดไผกระโดกกระเดียแท้เนาะ อ๋อน้องน้ำผลเอ้ยออกมาแล้วแม่แต่ในเฮือนนั่น อ่าตัว น้ำผลน้อยเนาะ
บ้าน
จ้าไว้กันอยากได้
มานั่งลงเลย
เออ
จ้า
ได้ไหมตู้
ไปทางไหนคือนี่คือบ่เห็นไปนี่
เออ
ใช่อยู่เขาอยู่ใช้เห็นบ่เห็น
เจ้านะ
ไปอยู่เทิง
เจ้าอยู่นี่แล้วโกงกล้วยอยู่
อะไรบ่
เออ บีบแกใช่ก็เม่นสิงัว รอกกระเดีย
คือบ่เห็น
เออ ลงไปเฮือนพ่อสาวจ้อยเพิ่นอะยังอันนี้หัดคอมันนี่ ป้ามันสิตุยเดี๋ยวมันหัดคอได้นี่ให้เอาใส่ตู้นี่ เจ้าบ่เอาใส่
ไปจักน้ำคอไว้
โอ้ยดีเด่นบ่ตายเนาะ อื
ฉันมันตายมาคนนู้น
มอืมอืม อืม
มามามาลงละ มาลง
ชื่อ นุ่มมาต้อนคนน้อย
นี่จำบ้าละทุละทุอย่าง
อ่ะ เอ่อแม่เพิ่นบ่ได้มาบ่ตุ
บ่
เอ้า บ่ได้มาเลยบ่จ้ะ
ฮะ
เอาช่วงหนึงคือว่าเห็นถ่ายคลิปลงว่ามาฮอดเทือนแล้วเด้อว่าซั่น
ไป
น้ำฝนน่ะ บ่ได้มาเลยบ่แต่ไปไทยตะกี้พู้ เอ้า
ยังไม่เห็นนะ
ยังบ่เห็นมาเลย เออเพิ่นบ่คิดฮอดลูกเพิ่นบ่เนาะ โทรมาอยู่บ่เดี๋ยวนี้
โทรก็โทรไปหาเอ่ยมันผล
เออโทรหาสาวพุทธบ่ ฝากเงินมาจักเทื่อแล้ว
หาก็ช่องเทือช่ำเทือ
เออ ดีแล้วฝากเงินมาให้เด้อเนาะ
อืม
อืม ตะกี้รถคิดอยู่แล้วเนาะ เป็นได้เงินคำก็บ่ฝากมา
ตายเลย
<laughs> เออเน่าแล้วบ่จักว่าซั่น
<laughs> ยันตาย
เออ
ชีวิตชะมอยคือบ่เห็นโทรมา
เนาะ
ยานเพิ่นคากินทิมหันนะลูกเอ้ย
เออ ได้เงินนำแล้วบัดนี้เนาะเออ ช่วงหนึ่งเห็นเพิ่นถ่ายคลิปลงสตอรี่ว่า ขึ้นมาบ้านแล้วเด้อว่าซั่นขึ้นมาเฮือนแล้วฮอดเฮือนแล้วว่าซั่นถือว่ายังบ่ได้ขึ้นมาเนาะตัวไอ้ชื่อเนาะ
ยัง
เออ โดยโดยโดย ไหนเนาะ
อ่าเพิ่นก็อยากได้นี่เด้
อืม
ปันกันเลี้ยงบ่ได้บ่ได้ให้ได้ว่า
ปัน อืม ต้องใส่อยากได้เมื่อเลี้ยงแต่เจ้าบ่ให้
บ่ให้
เป็นไดคือบ่ให้
บ่นะ
ให้แล้วรถเป็นหยัง
บ่บ่บ่
เอ้าลูกเขาเฮ็ดอะไร
ลูกก็ยาแล้วข่อยเลี้ยงแต่น้อยๆแต่ยังแดงมันมันบ่ได้ทุกข์นำข่อย
เอ้าท้องใสแล้วก็เลี้ยงคือกัน
โว้ยเลี้ยงใช้ได้ ข่อยบอกมานั่นก็บ่ชื่อนมให้ลูกเจ้าแน่ท้องเลย
<laughs>
ไปขายกบ จากได้ไรปันใดขายเห็ดปวก ก็บ่ให้พอเก็บ
อ่า แล้วเหลือใจลูกสาวเจ้าบ่อยู่นำ
เลือใจข่อย ลูกก็เข้าเลยบ่บ่ชื่อให้
เออ
อันนี้เอออยากได้โอ้ข่อยจะให้
อืม อืมท้องใสนะว่าอยากเอามาเลี้ยง
อืมมาเลี้ยงปันกันว่ะ
เลี้ยงปันกันเนาะให้กลัวงัวแท้
เดือนนี้เดือนนี้เลี้ยงเดือนมาเลี้ยงเสียนะ
ไผสิให้ ก็ไปดูเพียงให้เขา
อืม <laughs> ยามันแหละตู่เอ้ยเลี้ยงเอาหลานเจ้าเนาะเห็นได้จ้ะ
เมื่อบัดไงล่ะเขายังเมื่อก็เมื่อ
อืม
ยาเขา
เบรกเมื่อแล้วก็ยาเนาะหาบ่เมื่อดอกช้ำนี่บ่จักพ่อจักแม่ช้ำ
ชักเมื่อแม่มันมากับมันบ่จักเข้ม
อืม
ย่านไปให้จัก
แม่นแหละ
ไปเห็นในหุบไปไปเฮือน ป่ามัน ผลตรงเพชร
อืม
มันย่านช่ำ
ย่านอีกดิ
ย่านแม่มัน
เออบ่ติแล้ว แหน่ขึ้นมาหาสาวจ้อยเพิ่นขึ้นมาเล่นน้ำสาวจ้อยเพิ่นก็เลยเอ่อแวะเข้ามาหามื้อนี้มามื้อแต่เก่าก็ บ่ค่อยนี่ปานใดเนาะบ่ค่อยได้แวะบางเทื่อบางที่บ่ซื้อแนวมาต้อนคนน้อยบัดเคยต้อนบ่ต้อนบัดคือบ่คือ
แหน่
อืมห่วยกินหลายอันเด้อ
กินนี่
อืม มีไผแน่แวะมาเล่นนำซุมื้อนี้ บ่มีไผบ่
เพียง
มีไผมาหาเดี๋ยวนี้บ่มีบ่
เพียง เพียงนี่ดิ
<laughs> มีไผขึ้นมาเดี๋ยวนี้บ่บ่มีไผมาบ่เดี๋ยวนี้
หากก็มาอยู่เขาก็เลย
เออไผมา สะบุญ อืม
ชาวบนกับบ่าวเพียง
บ่ทองมี
ตา
บ่ต้าเออสะบุญบ่ต้า
มาจักหลายคนแล้วเขาไปจัก
อื ม
ลงลงชื่อเขาเลย
อืม เพิ่นมาหามาแวะเยี่ยมเนาะเออโดยโดย
อืม
แน
มาเฮ็ดเพีย่งยายเออนอนอยู่นี่แหละก็ไปเฮ็ดเพียงลูก
เออ <laughs>
ไปใส่กับบ้าน
เออ
อยู่นี่แหละ
ไปใส่ก็บ่ฮอดติ
ไปก็อ้องไปลานกันเลย
เออไปก็อองไปอีก
อ้องไปอยู่ได้อยู่หน้าพุ่นละไป
ป้าไว้รถเป็นหยังอองไปเฮ็ดหยัง
เลาะคันนาพุ่นแหละ
อืม อองไปเฮ็ดหยัง
อืมเขาว่ากินเพียง
เออ
เอากินเพียงหัว
อืม
อยู่ กินบ่จิตพมาแล้วแต่แต่
<laughs>
ยังบ่หมด ตามกินก็ว่า
กินหยังก็ กินหยัง
กินชีนว่ะเขาว่าเขาถามมันกินยังกินชีนบ่จิตมา
ชีน ชีนบ่จิตออกมา บ่จิตออกมาโดนมาง่ายปานใดอยู่ว่ายังบ่เบิดเบิดแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เนี่ยหมดแล้วเดี๋ยวนี้
เออ <laughs> บัดนี้เฮงกระเต็กแล้วเนาะตู้เนาะบ่มีผู้เฮ็ดผู้หาเนาะอยู่กับหลานนี่ข้าวน้ำจ้ำปลาเฮงกระเต็ก
ฉัน
บัดเกี่ยวข้าวเฮ็ดได้บัดเกี่ยวข้าว
เกี่ยวเข่า ปะอยู่หน้าพุ่นแหละปะในคันหน้า
หลานน้อยนะ
อืม
ป้าไปนำคันนาแล้วติ
ปะในคันหน้าเลยลงใหญ่ก็ลงยามันแมบไม่ใช่แมบ
อืม อ่า เออแล้วแม่เพิ่นหั้นสิมาดอกเนาะ
อืมให้มันมันมาใครแล้วอะไรมาเกี่ยว
อืม อืม มาแล้วเพิ่นได้ลูกได้ผัวใหม่แล้วบ่จักบ่
ไปจักแล้วลูกเอ้ย
เออบ่จักซ้ำ
เขาก็ไปจักขึ้นมานั่นนะเขาว่าบ่แม่นเอาผัวเลย บ่จัก
เออเอาก็บ่จักบ่เอาก็บ่จัก
จัก จักเอาจักบ่เอาบ่จัก
เออ
บ่เห็นเขามาห้องมาขอเขาว่าบ่จัก
อืม <laughs>
เขาบ่ฮู้เขาว่า
อืม เอาก็บ่ฮู้บ่เอาก็บ่ฮู้
อืม
เอ้ยเนาะแนวใดก็บ่จัก
บ่เห็นได้ บ่จักเลยคันเขามาฮู้จักเลย
คันเข้ามาฮู้จักอยู่เนาะ
เออคันเขามา
เออ
ถามเขาเขาจักแล้ว อันนี้ได้
อืม
บ่ฮู้เห็นได้ก็บ่ฮู้เขาว่า
อืม ไผสิอยู่เฮือนซุมื้อนี้เฮือนหลังไง
คือคนหาไทย
ไผอยู่เฮือนหลังนี่
ออกนา
ตู้คำนะติ เออ
ออกนา
ผ้าขี้ริ้วห่อทองใส่ยาผู้ตู้คำ
คนที่นี่เห็น จักพัวไผ่จิกเมียไผ่ไปนำกันคือว่าพัวนี่ ก็มีเข้าไปหั่น
อืม ให้แม่โตฮะ แม่โตไปใช้ หูอยู่ว่าเอ
มันไม่ยักใช่ไหม
อ กำลังจะไปใช้กี่นี่ หืม
แต่พอมันก็ยังไม่ยัก พอก็ไอ้ไม่เอ้ยไม่เอ้ย
อืม
เอ้ยมันสิปาก มันเฉย
ทางเขาปากแล้วเฮ้ยเด็กเขา
มันมันยานเลย
อืม
มันมาหันปากเรียม
อืม เอ้ยเนาะ กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
แต่มันเจอแล้วมันเอิญรถ
บ่โต
แม่แม่คือแม่บุญมาหั่นแม่เอ้ยแม่เอ้ยมันเอิญ
อืม
มันเจอเด้
กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้ หืมกินแล้วข้าวนะ
กินแล้ว
เฮ้อ
กินแต่บอลผูกแขนมัน
เออ ผู้เคนอยู่ไสนะ
ผูกแขนกันรถตำมันละ
เอ้า
บ้าน อันนั้นน่ะตำพอนั่นพอวุ่น
อืม รถตามกัน
อืมดีแล้วก็ผูกแขนื
อ มบ่ได้เป็นอย่างแฮงติ
กินหมูตัวหนึ่ง
โอ้ กินหมูตัวหนึง
ตะแกรงเพิ่นว่า
เออ
มันไล่งัวเพิ่นว่านะยันงัวเข้า
โอ้ ตะแกงติเออเป็นว่าวเนาะน้อยๆนี่ก็เนาะ
แต่แกล้งไปเลยนะ
เออ
ง่วงไปเลย
อืมอืมอืม ตะแกงก็คืองัว
อืม
งัวก็คือตะแกง เอ่อบัดแบ่ได้ว่าได้แบ่
แบ้
แบ่แบ่คือกัน
แบ้คือกัน
เป็ดเด้
เตี้ย
ไก่
รุย
รุยเหมือนกระต้อยบ่
รุย
เอ่อ
เตี้ย
ห่านห่านเด้
หัน
ห่านคือกันเออบัดบังง่องเด้
อาจอ
เอ่อ ต่างกันเนาะ
อืม
เออ ไก่
ไก่กันรุย
รุย
อาจอลิก
อาจออลิกอาจออลิกอลิก
หมูกะลิก
เออเหมือนอดิตบ่ <laughs> เออเว้าไปชื่อแล้วบ่เวียดบ่ฮู้ดอกพี่น้องเนาะ อดิต
อลิก
ลิก
หมูเป็ดไก่
เออ
ควายเรีย
ควายตะเลียงัวตะแกง
อืม
เออ เนาะ
มากะแช่
ฮะ
มากะแช่
มาอาแช่
อืม
เออ เสียงเว้าแท้บัด
<laughs> อะไรเนี่ยอะไรปันความรู้
เนาะ
<laughs> ต่างอะไรจิ
มาเรียนภาษาแล้วแม่ตู้แล้วกัน
อืม
อืม
เรื่องประชายีที่มึง
อาแช่ดิเออ
นะแช่
มาน้อยมาใหญ่กับอาแช่คือกัน
เออ
เออ
ก็ใช่คือกันนั่นลูกมันเด้ลูกน้อยมันเด้
อืมอาแช่น้อยบ่เออ
ใช่ก้อย
อ่า เนาะ เอาไปชื่อแน่ตู้เอ้ย มารถถีบเด้
รถทิพย์คือกัน
เออรถใหญ่เด้
ก็รถคือกัน
เออ รถนี่รถคือกันเนาะเออเฮือนเด้
อืม ดง
ดง ดงน้อยดงใหญ่
ดงเกยดงปืด
เออ
เฮือนน้อยก็เฮือนน้อย
เออ
ดงเกย
ดงเกยเฮือนน้อย
เฮือนใหญ่มันลังใหญ่
ดงปูดนี่เฮือนใหญ่
อืม
เออ บัดไฟเด้จ้ะ
เปียง
ไฟ
ไผอุ้ย
อูดเออม่วนหมูว่าอูด
ไม่ดังเด้อ
เออ
มาเรียนนั้นเด้อ
บ่เฮาเป็นเว้า
ม่วนอุ้ยบ่
เฮาเป็นเว้ามาด้วย
บอกมาเลยเด้อ
บ่เป็น
ม่วนอุ้ยบ่
อุ้ย
เอออูดหรืออุ้ย
เอาแนวเขาบ่เป็น
อูดหรืออุ้ยว่าดีๆอูด
อุ้ย
อุ้ยเอออุ้ยก็อุ้ยอูดหัว
เออ
อืม กระซามเด้
เปียง
กระซาม
จิกาม
เออกระซามใช่อันนี้นะ
เปียง
กระซาม
กระชามคือกัน
กระซามกันเออโอ่งเด้จ้ะ
บวงคือกัน
อืม
ถ้วย แต่งาน
เออ อันนี้ได้นี่
ใจ
อันเขานั่งนี่
เตียง
เตียงเออ เอิ้นเตียงคือกันเนาะเอ
อืมคือกัน
อ คันเว่าผู้สาวเด้
กระโมร
กระโมนเออผู้สาวงาม
แถวไม้กระโมรไม้
เออมันกระโมนละอ้อบ่
กระโมรไม้
เออ
อันนั้นทางเนื้อนั่นน่ะกระโมรอ่าน
เออ เออ กระมูลกระมูลไหม
อืมกระโมรไม้
โอ้
ผู้ชาวงาม
ข่อยหักเจ้าได้จ้ะ
คือ
คือ
อืม
คือไอ้ชื่อนี่
อืม
มันเกอะบ่ แม่นบ่
แม่น
คือมักไหมสิบ่
ถามบอกเมียเด้อ
ถามมึงเมียกัน
เออถาม
คือมักไหมสิบ่เออ
ไม่
บ่ข่อยก็บ่เป็นเว้าแต่ว่าฟังเข้าใจซื่อ
อยู่ตรงไม้เด้อมาละ ไปไปน่ะ
ไม่มักคือบ่สิบ่
ไม่มาคือบ่เว้ย
เออไม่มักคือบ่ หัวแม่ตู้โอ้ยนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวมาคอยบ่ความเรา
เอ อ ข่อยฮักเจ้าแต่เจ้าฮักข่อยบ่สิบ่เออ
ทำความขาดไว้ไม่มักคือบ่
เออ
ถึงความเราจะมักคอยบ่
อืมเจ้ามักข่อยบ่
เจ็บมันก็อยากไปเนี่ยคือ
โอ้ ยเนาะตู้เนาะ
แต่บอนเลยทุกเนี่ยตัวเอง
อืม
ปั่นแล้วอยู่ในปั่นโปร
ข่อยฮักเจ้าเจ้าฮักข่อยดิเออ
อืมไม่มักคือคือมักไม่
เออคือมักคือคือมักไหม
อืมไม่มักคือบ่
เออ ไม่มักคือบ่ถามว่าเจ้ามักข่อยอยู่บ่เนาะเออ
เออ
เอาเดี๋ยวคลิปหน้าคิดคอนเทนต์เว้าภาษาเราเทิงกับสาววันเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่านี่อ่ะ
เออเว้าหยอกกันก่อนบาดนี่เนาะเปลี่ยนนี่ก่อน โอ้อยากนอนบ่จักตุ อยากนอนบ่เรียกลิ้น เอออยากเฮ็ดลิ้นโอ
มาเด้อมาเด้อ้
ช่างเป็นแท้นี่
เบะบ้าละเบะบ้า ชิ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 
ลูกน้ำผลคนบางแคนี่
ชิอาจารย์โอ้
เพิ่นอยากนอนเนาะ
ตุ่มหลดนอน
อืม เออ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 
เอานอนเลย
เพิ่นอยากนอนไงเพิ่นนอนตัวเอ้ย
นอนละ
สิได้เมื่อป้าเด้อเด้อฉันเด้อ ยินบ่ตู้
เออ
เมื่อป้าเด้อเออเออ มื้อหน้ามื้อหน้าสิมาเล่นน้ำใหม่เด้อ
เออให้โชคให้มันลูกเอ้ย
เออ เอออยู่ดีมีแฮง
ให้อยู่ดีมีแห้ง
เออ
ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข่อย่าให้มีลูกเอ้ย
โดยโดย ไปเถอะเนาะกลับป้าไปตู้ก่อน ไปไปไป เออเมื่อป้าก่อนหลานน้อยได้อยากนอนแหละ
มาชุนนาใช่ป่ะของใคร
<laughs> พ่อแล้วหัวไอ้ตู้นะเอ้ย อืมมามื้อหน้าสิบอกอีกว่าฉัน <laughs> ไปเฮ็ดตู้
หาหน่อไม้
หาหน่อไม้อีกเลย
เออ
โอ้ย
ไม่แล้วพอไปกินแรง
อ่าหาหน่อไม้กินแรงโดยโดย อืม ไปเดี๋ยวพี่น้องเนาะเดินทางต่อเฮาบัดที่นี่ อ่า อึบอืม อึบอ่า อ่าตัวไปพี่น้องเนาะแบบบ่ใส่ไม้กันสั่นเลยบาดนี้ เบิ่งระยะทางก่อนเนาะ อ่าตัว เจ้าฝนสิตกอีกบ่จักมื้อนี้เนาะ เบิ่งเทิงฟ้าก็มืดมามืดมาอีกเด้นี่ ไปพี่น้องเอ้ย เดินทางอาจจะมีเสียงรบกวนแหน่จักหน่อยเนาะ เออ ทางกับเพื่อนแหน่จักหน่อย <laughs> อ่าเดี๋ยวสิพาเมียล่มก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> ทางอยู่บ้านเฮาเป็นนั่นนี่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเบิ่งมันแดดอีกจักมื้อก็ บางเทื่อบางที่เนาะพี่น้องเนาะอ่าอาจจะได้เดินทางไกลอีกอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าตัว ทางบ้านเขามาบ้านสาวแตวนี่ทางเขาบ้านดงบางอย่างนี่ได้ยินเพิ่นว่ามีประวัติได้พี่น้องเนาะแม่นบ่
ว่านะ
ประวัติว่าเขาเจ้าลัดรถลัดล่างอีกแล้วอ่าพี่น้องไปผู้หนึงผู้เดียวเลยบ่อยากกล้ามาพี่น้องแต่ว่ามันก็ยังดีอยู่เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันอยากแปลนแน่แล้วแต่กี้มันหกพี่น้อง เป็นป่าเผือกป่ามันนำแน่
เขียวหกมานี่เนาะ เป็นสวนมันได้เป็นจุดเถิงป่า
อืม เออ
เออ
หาบ่ทำไมล่ะนี่
เออโอ้น้ำสวนเพิ่นเนาะโอ้
นี่เด้นี่ หมายชวนก็หาแล้วเห็นได้อยากเนาะ อ่าคือเบิ่งจังใดอย่างหนึ่งคือแบบว่าครึมๆเนาะ ฝนตกบ่จังน่ะ แถวนี้แหละป่าหน่อไม้ไร่
แม่
นี่แล้วก็นี้พี่น้องเนาะ หาเบิ่งก่อนเขายันว่ามียอดจังเนาะ
บ่มีดอกคันแถวทางนี้ค่ะ เพิ่นหาหมดแล้วใกล้ๆบ่มีบ่อนไกล
อืม ไปเนาะ ทางถือว่าอยากโหดแน่น้อยหนึ่งพี่น้องน้ำเรือน้อยโหดลายดีแหละ ภาพก็อาจจะสั้นๆเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยนะ หลายหลายคนก็ถาม ถามถึงทางสาวนางเนาะพี่น้องเนาะเป็นยังไงว่าซั่นนะคือว่า กำลังมีผู้รักผู้ใหญ่ซอยคือว่าบ่พากันขึ้นไปอีกว่าซั่นเนาะหลักๆเลยพี่น้องเนาะคือทางสาวนางเราอยากไปเฮ็ดเวียกพี่น้องเนาะตกกระเทินได้เว้ากับทางนายจ้างแล้วว่าซั่นเนาะตกกระเทินได้ หาเวียกหางานตกกระเทินได้อ่า เพิ่นฮับเนาะได้สมัครแล้วเพิ่นฮับแล้วก็ต้องได้ไปพี่น้องเนาะผู้ใหญ่เว้ากันว่าซั่นถ้าเราก็ได้ไปเบิ่งก่อนถ้าเกิดว่ามันเป็นอะไรก็ จะกลับมาแล้วถ้าว่าเป็นแต่เฮ็ดก็เฮ็ดไปเนาะจักเดือนจักใดก็ว่ากันพี่น้องเอ้ยบางเทื่อบางที อยากเฮ็ดการเฮ็ดงานอีกวันหน้าเพิ่นบ่ฮับเด้ว่าซั่นเนาะ เดี๋ยวก็ลุ้นเบิ่งว่าทางสาวนางแล้วนี่ อ่าสิ เฮ็ดได้บ่หรือว่าจังใดเนาะลุ้นเบิ่งว่าเราสิกลับบ่หรือว่าเฮ็ดงานเลยพี่น้องเนาะลุ้นเบิ่งกันถ้าเกิดว่าเรามาก็อาจจะได้ถ่ายคลิปลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งคือเก่าพี่น้องเนาะ ไปจ้ะพี่น้องทั้งหมดเองให้ขอตัวเดินทาง ล่ำลาพระจากพี่จากน้องซะก่อนเนาะอ่าเพราะว่าทางมันเริ่มยากเลยพี่น้องตอนหน้าเนาะอ่านี่ซ้ำหนึ่งไปไกลกว่านี้อีกซ้ำหนึ่งพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องล่ำลาก่อนขอขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมเป็นกำลังแห่งใจให้เด้อพี่น้องเด้อเอาท่านี้ลาก่อนพี่น้องสบายดี